สตาร์มันนี่เจอปั๊บรับเลย วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดนัดชากอไผ่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง หากเจอสตาร์มันนี่กับกิจกรรมเจอปั๊บที่ไหน อย่าเพิ่งเดินหนี เพราะจะเป็นแบบผู้โชคดีท่านนี้ ที่แวะมาเล่นกิจกรรมกับเรา แล้วดันได้ทีวีกลับบ้าน
ลุกอยู่เลย คนลุกอยู่เลยใช่ไหม อันนี้เป็นแม่ค้าที่นี่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นของเอามาซื้อของ
ไม่ใช่แค่พี่ท่านนี้นะที่ได้รางวัล แต่คนอื่นๆที่มาเล่นกิจกรรมกับเราก็ได้รางวัลไปอีกเพียบ เพราะเรายังมีเกมหมุนวงล้อ ไม่ว่าคุณจะหมุนไปตกที่ไหนก็ได้รางวัลอย่างแน่นอน ครั้งหน้าหากเจอเราที่ไหน อย่าลืมแวะมาเล่นกิจกรรมกับพวกเรานะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ Star Money เจอปั๊บรับเลยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ฝนด้วยนะคะ ที่วันนี้ได้รับเป็นทีวี สามสิบสอง นิ้วกลับบ้านไปค่ะ และใครนะคะที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบพี่ฝนนะคะ ก็ไปเจอเจอกันได้นะคะ รอบหน้าเราจะไปเจอกันที่ตลาดวัดศรีค่ะที่ชลบุรีนะคะ ก็ไปเจอเจอกันได้ เจอเราที่ไหนไม่ต้องหนีไปไหนนะคะ รับของฟรีกลับบ้านไปเลยจ้า